สวัสดีครับทุกท่านครับยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ Fluke Family นะครับนี่คือแมนยู Corner เด็กผีมาคุยกันนะครับเอาวันนี้เนี่ยเอ่อเราเจอกันในวันที่ผมคาดว่าเราน่าจะได้ชื่อโค้ชรักษาการชั่วคราวในชื่อของ ไมเคิล คาร์ริคแล้วนะครับ ก็คิดว่าคงไม่น่าจะหนีจากนี้ละนะครับวันนี้วันอังคารที่สิบสามมกราคมนะครับ เอ่อผมเข้าใจว่าวันนี้ค่ำๆวันนี้ค่ำๆเราน่าจะได้เห็นข่าว Official ออกมาแล้วนะครับคงไม่น่าจะช้าไป กว่านี้แล้วล่ะนะครับทุกอย่างน่าจะจบนะครับ เอ่อแล้วก็จะมีเกมที่จะ เล่นกับแมนเชสเตอร์ซิตี้ในช่วงสุดสัปดาห์ซึ่งคาร์ริคก็จะรับหน้าที่นี้นะครับเข้าใจว่าน่าจะเป็นอย่างนี้คงไม่ใช่โซชาแล้วล่ะนะครับเดี๋ยววันนี้ผมจะเล่าที่มาที่ไปนะครับแล้วก็ เหตุผลทำไมสโมสรถึงได้เลือกไมเคิล คาร์ริคนะครับแล้วก็เงื่อนไข ระหว่างคาร์ริคกับโซชาเนี่ยมันต่างกันยังไงบ้างนะครับแล้วก็ ความประทับใจนะครับช่วงสามเกมที่ไมเคิล คาร์ริคนั้นรับหน้าที่โค้ชชั่วคราวในช่วงราวสักแถวราวร่วมๆสี่ปีที่แล้วเนี่ยนะครับในตอนที่เขาเข้ามาคุมทีมขัดตาทัพตอนที่แมนยูแยกทางกับโอเลกุนาโซชาสามเกมนั้นเป็นยังไงบ้างนะครับเรียกว่า ก็ดูสร้างความประทับใจให้กับแฟนผีในระดับหนึ่งในระดับหนึ่งนะครับแล้วทุกคนก็ยังเฝ้าคิดถึงวิธีการเล่นของคาร์ริคณตอนนั้นอยู่นะครับอ่ะตอนนี้เราคุยเรื่องของช็อตแก้ไขกันแล้วนะฮะมาคุยกันในคลิปคลิปนี้นะครับอย่าลืมกดไลค์อย่าลืมกดแชร์อย่าลืมกด subscribe ให้กับช่อง Fluke Fam นะครับจะได้ไม่พลาดทุกคลิปจาก Fluke Family ครับวันนี้เดี๋ยวคุยเรื่องของแมนยูกับ การทำงานร่วมกันกับไมเคิล คาร์ริคนะครับกำลังจะเป็นแบบนั้นนะครับอย่าลืมกดไลค์อย่าลืมกดแชร์นะครับพักเต้นกันแป๊บหนึ่งครับ อ่ะมาครับทุกคนครับมาคุยกันในคลิปคลิปนี้นะครับเอ่อเรื่องของไมเคิล คาร์ริคกับแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดนะครับก็ดูเหมือนว่าตอนนี้ทิศทางของสื่อ เทไปหาคาร์ริคแล้วนะครับและเข้าใจกันว่า แมนยูน่าจะกำลังจะประกาศแต่งตั้งคาร์ริคเร็วๆนี้นะครับใครดูคลิปนี้อยู่ในช่วงสายๆช่วงบ่ายๆนะครับก็เดี๋ยวคงต้องรอกันแป๊บหนึ่งส่วนใครดูคลิปนี้ตอนค่ำก็น่าจะได้ confirm แล้วนะครับว่า โค้ชคนใหม่ของแมนยูจะเป็นใครนะครับโค้ชชั่วคราวนะนะครับก็น่าจะเป็นคาร์ริคคงไม่ใช่โซชานะครับคราวนี้ มาดูมาดูเรื่องของที่มาที่ไปผมเล่าที่มาที่ไปก่อนอ้างอิงจากผู้สื่อข่าวหลายคนนะครับทั้งรอรี่วิทเวลรวมถึงฟาบิโซโรมาโนแล้วก็หลายๆคนนะครับก็พูดไปในทิศทางเดียวกันจากเมื่อคืนเมื่อคืนที่ผ่านมาสรุปรวมแบบนี้ก็คือว่า ไมเคิล คาร์ริคเตรียมที่จะได้รับการแต่งตั้งเป็นเฮดโค้ชคนใหม่ชั่วคราวของแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดนะครับ คือณตอนนี้เรื่องของสัญญาเรื่องของข้อตกลงทุกอย่างเนี่ยอาจจะไม่ยังไม่แล้วเสร็จสมบูรณ์นะครับแต่คาดว่า วิทเวลบอกว่าคาดว่าจะมีการประกาศภายใน สี่สิบแปด ชั่วโมงข้างหน้าจากเมื่อคืนที่ผ่านมาแต่ผมคิดว่าคง คงไม่นานขนาด สี่สิบแปด นะครับคงไม่สองวันขนาดนั้นนะครับมันก็จะเนิ่นนานแล้วมันก็จะช้าเกินไปนะครับซึ่ง เกมแรกคือเกมแมนเชสเตอร์ดาร์บี้นะครับดังนั้นเนี่ยประกาศให้เร็วแล้วก็ทำงานให้เร็วทุกอย่างมันก็น่าจะ มันก็น่าจะเป็นเหตุเป็นผลมากที่สุดนะครับแล้วก็การเราลองนึกภาพอะถ้า ถ้าทำอะไรยังไม่จบทุกอย่างยังไม่เสร็จวันนี้วันอังคารเนี่ยมันควรต้องเป็นวันซ้อมแล้วไงนะครับมันต้องเป็นวันซ้อมแล้วนะครับถ้า ทำทุกอย่างยังไม่เสร็จคาริกยังไม่ได้เข้ามาซ้อมอะไรแบบนี้นะครับแล้วทีมงานสตาฟโค้ชยังไม่ได้มันก็ดู ยังไงยังไงอยู่ก็ไม่รู้นะครับอ่ะก็คาดว่าน่าจะเป็นอย่างนั้นนะครับโรมาโน่ก็บอกว่า คาริกเนี่ยตอบรับเงื่อนไขข้อเสนอทั้งหมดที่แมนยูนั้นยื่นให้เรียบร้อยแล้วนะครับแล้วก็ใกล้ที่จะเสร็จสมบูรณ์เต็มที่นะครับก็คาดว่าน่าจะมีการเปิดตัวอย่างเป็นทางการภายในสัปดาห์นี้นะครับหลายๆผู้สื่อข่าวพูดแบบกว้างๆไว้ประมาณนี้นะครับแต่ผมชี้ชัดไปเลยแล้วกันนะครับว่าถ้าจะเอาคาริก ยังไงก็ต้องเอาให้จบแล้วก็ประกาศวันนี้แล้วซ้อมได้แล้วนะครับค่ำนี้แล้วที่เมืองค่ำนี้ที่เมืองไทยต้องรู้เรื่องแล้วนะครับก็หมายความว่าที่อังกฤษคุณต้องซ้อมกันวันนี้แล้วไมเคิลคาริกต้องพาทีมคุมซ้อมแล้วนะครับซึ่งหมายความว่าณตอนนี้ถ้างานหลังบ้านคือคาริกก็ต้องรู้แล้วว่าจะทำกันบ้านแล้วว่าจะเล่นกับแมนซิตี้ยังไง ทีมงานสตาฟโค้ชบ้างนะครับแล้วก็เงื่อนไขต่างๆเป็นยังไงบ้างนะครับอ่ะ อ้างอิงจากเบนจาคอบส์นะครับอธิบายรายละเอียดไว้เยอะเลยนะครับเกี่ยวกับทั้งคาริกแล้วก็โซชาทำไมเลือกคาริกทำไมถึงไม่ใช่โซชานะครับ เบนจาคอบส์บอกว่า เซอร์อเล็กซ์ก็คือคนหนึ่งนะครับที่สนับสนุนให้คาริกนั้นได้ทำหน้าที่ในการคุมยูไนเต็ดนะครับชั่วคราวจนจบฤดูกาลย้ำอีกทีหนึ่งนะครับชั่วคราวจนจบฤดูกาลนะฮะโดยฟากของ โอเลกุนาโซชานะครับพูดถึงโซชาบอกว่าโซชาเนี่ย ตั้งใจฮะที่อยากจะพาแมนยูนั้นไปถึงฟุตบอลยูฟ่าแชมเปี้ยนส์ลีกให้ได้นะครับและหวังที่จะได้คุมทีมแบบถาวรนะครับพร้อมกับต้องการโบนัสก้อนใหญ่หากว่าทำได้สำเร็จนะครับอันนี้อ้างอิงจากเบนจาคอบส์นะนะครับ ส่วนคาริก มองโลกตามความเป็นจริงมากกว่านะครับคาริกมองตามความเป็นจริงมากกว่าคือ เขารู้ว่านี่คืองานระยะสั้นและเขาจะไม่รับโอกาสในการอยู่ต่อแม้ว่าจะทำผลงานได้ดี ก็ตามนะครับ เพราะฟูแล่มบอร์นมัธและพาเลสอาจจะมีตำแหน่งที่ว่างลงและตำแหน่งนั้นเนี่ย คาริกอาจจะขยับไปทำตำแหน่งตรงนั้นได้นะครับดังนั้น สิ่งที่ต่างกันคือ คาริกยินดีที่จะทำงานระยะสั้นและรู้ว่าเขาทำหน้าที่ตรงนี้จบแล้วจบกันนะครับส่วนโซชาวางไว้อีกแบบหนึ่งนะครับคือโซชาหวังว่าถ้าเขาทำได้ดีเขาก็มีสิทธิ์ที่จะได้คุมทีมถาวรต่อไปในอนาคตข้างหน้าไหมนะครับประมาณนี้นะนะครับ ดังนั้นเนี่ยถ้าเกิดว่าไมเคิลคาริกทำผลงานได้ดีนะครับมันก็จะทำให้ตัวเขาเนี่ย ออยู่ในสปอตไลท์นะครับแล้วก็เป็นที่จับตามองของเหล่าบรรดาสโมสรต่างๆซึ่งตำแหน่งโค้ชจะว่างลงหลังจากจบฤดูกาลนี้นะครับ ฟากของโอเลกุนาโซชานะครับอยากได้ทีมงานสตาฟของเขาเนี่ยเข้ามาคุมแมนยูด้วย ขณะที่ไมเคิลคาริกพร้อมที่จะใช้ทีมงานเดิมบางส่วนฮะแล้วก็ รวมกับทีมงานที่สตาฟของสโมสรนั้นสรรหาเอาไว้ให้นี่คือเงื่อนไขที่แตกต่างกันนะครับ บทสัมภาษณ์เล็กๆน้อยๆจากเวนรูนี่นะครับให้เป็นเกร็ดกันแล้วกันนะครับบอกว่านักข่าวถามว่าถ้าเกิดว่ามีโอกาสจะอยู่ในทีมสตาฟของไมเคิลคาริกเนี่ยโอเคเปล่านะครับรูนี่บอกแน่นอนตัดสินใจง่ายมากนะครับถ้าเกิดว่าโอกาสนั้นมาถึงอะไรราวๆนี้นะอันนี้เป็นเป็นสีสันก็แล้วกันนะครับคราวนี้ ทิศทางข่าวมันก็ดูน่าจะเป็นไมเคิลคาริกแล้วนะครับ ถ้าให้คุยตอนนี้คือ แฟนผีหลายคนน่าจะแฮปปี้กับคาริกมากกว่า โซชา นะครับผมเองก็เป็นหนึ่งในนั้นนะนะครับ น่าจะแฮปปี้กับคาริกมากกว่าโซชาแต่ไม่ได้บอกว่าเฮ้ยสองคนนี้จะหรือหรือแม้กระทั่งว่าคาริกจะพาทีมไปได้ดียังไม่ได้พูดอย่างนั้นนะครับ แต่ถ้าเกิดว่าให้เราเทียบระหว่างสองคนนี้นะครับแล้วก็ผลงานที่เห็นเป็นที่ประจักษ์ ถือว่าคาริกก็ ไม่ได้ด้อยกว่าโซชานะครับ คาริกเมื่อครั้งไปครั้งไปคุมมิดเดิลสโบรนะครับก็ดีมากๆที่สุดคือพาทีมได้มาเพลย์ออฟนะครับแต่ขึ้นพาทีมขึ้นพรีเมียร์ลีกไม่ได้นะครับก่อนที่ ในซีซั่นต่อมาผลงานจะไม่ดีนะครับทีมไปจบในพื้นที่เพลย์ออฟไม่ได้แล้วก็ โดนปลดออกจากมิดเดิลสโบรนะครับ นี่คือสิ่งที่คาริกทำนะครับแล้วก็ช่วงเวลาหนึ่งตอนที่เขาไปทำโบโรเนี่ยแฟนๆแมนยูก็ยังได้ตามเขาอยู่นะแล้วก็สไตล์การเล่นบอล พวกเท้าสู่เท้านะครับแล้วก็การสร้างสรรค์เกมรุกเนี่ยถือว่าตื่นตาตื่นใจนะครับของทางคาริกนะครับ ส่วนโซชาก็อย่างที่เราทราบกันนะครับออกจากแมนยูไปทำทีมที่ตุรกีก็ไม่ได้ประสบความสำเร็จนะครับอ่ะโอเค กลับมาที่เรื่องของไมเคิลคาริกนะครับ เอ่อถามว่าไมเคิลคาริกณตอนนั้นเนี่ยทำไมแฟนผียังยังคิดถึงสไตล์ของคาริกนะครับแล้วก็เอียงมาทางคาริกถ้าให้เลือกระหว่างสองคนระหว่างคาริกกับโซชานะครับ ตอนนั้นเนี่ยช่วงที่โซชาโดนปลดออกไปนะครับแยกทางกับโซชาปุ๊บเนี่ยคาริกมารับไม้ต่อชั่วคราวนะครับก็ พาทีมเล่นอยู่สามเกมนะครับชนะเบียยาริอัลในฟุตบอลยุโรปนะครับ แล้วก็มีเกมเสมอเชลซีแล้วก็มีเกมที่ชนะอาร์เซนอลนะครับ ภาพรวมแล้วตอนนั้นนี่คาริกก็ต้องใช้คำว่า ไม่ได้ ไม่ได้พาทีมหนีจากระบบเดิมหรือความคุ้นชินเดิมที่โอริกุนาโซชาวางเอาไว้คือช่วงเวลานั้นคือ สี่ สอง สาม หนึ่ง คู่กลางก็คือก็คือแม็กทอมกับเฟร็ดอะนะครับอยู่ที่ว่า ตัวบนจะใช้ใครช่วงนั้นกองหน้ามีโรนัลโดเนาะนะครับแล้วก็ เกมริมเส้นช่วงเวลานั้นก็มีซานโชอยู่มีแรชฟอร์ดอะไรประมาณนี้นะครับภาพ คร่าวๆนะครับประตูก็ยังเป็นดาบิด เด เค อาร์ อยู่นะครับ คราวนี้ ผมก็เชื่อว่า <coughs> ตัวคาริกเองก็คงจะไม่ได้พาแมนยูหนีไปจากระบบ สี่ สอง สาม หนึ่ง หรอกนะครับก็คงไม่ได้พาหนีไปจากนี้นะครับก็คงจะไม่ได้พาทีมเล่นหลังสามของอโมริมนะครับ คราวนี้ สี่ สอง สาม หนึ่ง ของคาริกเนี่ยมันจะเกิดอะไรขึ้นบ้างนะครับต้องบอกว่า คาริกไม่ใช่คนมุทะลุดุดันมากนักนะครับ แล้วเขาค่อนข้างทำบอลอยู่กับความเป็นจริงนะฮะ ความเป็นจริงก็คือแมนยูไม่ไหวหรอกขนาดที่ว่าจะจะพิเศษพิสดารมากไปเกินกว่านี้นะครับคือสองเกมของเฟชเชอร์เนี่ย โดยเฉพาะเกมล่าสุดเนี่ยเฟชเชอร์พาทีมไปไกลจากจากพื้นฐานที่นักเตะแมนยูจะเล่นได้มากจนเกินไป พาทีมไปไกลเกินไปนะครับพอไกลเกินไปมันก็ออกมาเละเทะแบบในเกมกับไบรตันก็ตามสูตรแล้วฮะ คราวนี้ ผมเชื่อว่าพอไมเคิลคาริกเข้ามานะครับ เขาจะเอาความกระชับ ของการยืนตำแหน่งกลับเข้ามาด้วยนะครับ สี่ สอง สาม หนึ่ง ของเขาเขาจะมีมิดฟิลด์ที่สามารถ จะบอกว่าสามารถก็ไม่เชิงเพราะก็ไม่มั่นใจว่ามิดฟิลด์ตรงนี้ของแมนยูนั้นจะสามารถลิงก์เกมจากแผงเกมรับได้ขนาดไหน ในสไตล์แบบคาเซมิโร่ณปัจจุบันเนี้ยเนาะนะครับคือตาม character ที่มีอาจจะต้องไปไปว่ากันในสนามแหละนะครับแต่ว่าสไตล์ของคาริกก็คือว่า เขาก็จะมีตัวผู้เล่นที่มีมิดฟิลด์ที่เข้ามาลิงก์บอลจากแผงเกมรับนะครับแล้วก็ค่อยๆต่อบอลสร้างเกมขึ้นมานะครับในแบบระมัดระวังนะครับแล้วก็รัดกุม มีจุดให้โจมตีก็โจมตีแล้วก็มีสไตล์ในการ overload ข้างใดข้างหนึ่งนะครับของไมเคิลคาริกนะครับไม่ว่าจะเอาตัวแบ็กซ้ายโหลดขึ้นไปข้างบนนะครับโลข้างหลัง เข้ามาเป็นสามในเวลาที่เล่นเกมรุกนะครับแล้วก็ พอจะเปิดเกมรุกเต็มระบบนะครับ ตัวแบ็กฝั่งใดฝั่งหนึ่งนะครับก็จะขึ้นไปช่วยทำงานกลางออกไปเป็นเหมือนตัวริมเส้นนะครับแล้วก็ตัวบนก็จะหุบเข้ามาเล่นด้านในอะไรประมาณนี้นะครับเขาก็จะมีการ โลตำแหน่งในลักษณะแบบนี้นะครับดังนั้น เราก็ต้องตามดูกันนะครับแล้วก็อีกอย่างหนึ่งก็คือพวกกองหน้าตัวใหญ่นะครับที่อยู่ในสเปคของ ยูไนเต็ดณตอนนี้อย่างเบนยามินเชสโก้นะครับก็จะมีบทบาทมากๆของไมเคิลคาริกทั้งการช่วยเชื่อมเกมหรือแม้กระทั่งว่าเราก็จะได้เห็นความหลากหลายของเชสโก้มากขึ้นการวิ่งไลน์แล้วก็การดึงตัวประกบนะครับถอยลงมาแล้วเปิดทางให้บรูโน่หรือแม้กระทั่งว่าตัวของคอบบี้เมนูที่จะได้สอดเข้าไปใน box ในกรอบเขตโทษอะไรแบบนี้นะครับก็เดี๋ยวเราต้องตามดูกันรวมถึงในรายของเมสันเมาส์โดยมิดฟิลด์ของคาริกจะเข้ามามีบทบาทมากๆนะครับสำหรับฟุตบอลในยุคของคาริกนะฮะ ฟุตบอลในสไตล์แบบปีกอาจจะหวังไม่เคยได้เพราะว่าตอนนี้เราไม่ได้มีฟุตบอลสไตล์ปีกอยู่ในทีมนะครับปีกจ๋าๆเนี่ยเอาไปเอามาเราเหลืออยู่คนเดียวนะครับนั่นคืออามัดเดียโลที่เป็น ตัวหลักตัวแกนของทีมที่เป็นจ๋าๆนะตอนนี้นะครับที่เหลือจะไม่ใช่พวกปีกจ๋าๆที่ไปเกาะพิงชิดริมเส้นก็จะไม่ใช่ในลักษณะแบบนั้นนะครับนี่คือฟุตบอลในสไตล์ของคาริกนะครับภารกิจสำคัญคือการพาทีมเล่นเกมแมนเชสเตอร์ดาร์บี้ลงเล่นเกมแรกในโอลด์แทรฟฟอร์ดเลยนะครับเราตามกันในช่วงสุดสัปดาห์นี้นะครับซึ่งเดี๋ยว ผมเองนะครับก็จะเดินทางไปอังกฤษนะครับพาคณะทัวร์ของฟลุ๊คแฟมไปชมเกมนี้ด้วยกันนะครับก็จะออกเดินทางตั้งแต่คืนวัน พฤหัสบดีที่ สิบห้า นะครับเดี๋ยวจะพยายาม เก็บภาพบรรยากาศต่างๆนะครับมาฝากกันนะครับทั้งก่อนเกมแล้วก็หลังเกมนะฮะอันนี้คือทั้งหมดที่หยิบมาคุยกันในคลิปคลิปนี้นะครับทุกคนมองยังไงบ้างเม้นแชร์แล้วก็พูดคุยกันได้เลยนะครับวันนี้ลาไปก่อนครับเจอกันใหม่วันพรุ่งนี้ฮะบ๊ายบายครับ